เรา นะครับ ทางเทศบาลเมืองท่าบ่อเราก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านว่าที่นายกนะครับเทศมนตรีเมืองท่าบ่อของเรา นะครับรวมไปถึงท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อของเรานะครับทุกๆท่านนะครับ ที่จะได้เข้ามาบริหารบ้านเมือง นะครับร่วมกันขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาบ้านเมืองของเทศบาลเมืองท่าบ่อของเรา นะครับไปสู่ทิศทางที่ดีและพัฒนา ยิ่งขึ้นไปนะครับผม
นะครับที่ขับซาเล้งอยู่นะครับก็คือท่านมนูนิสีนะครับผมว่าที่สทนะครับผมในเขตหนึ่งนะครับชุมชนนาดาวของเรานะครับวันนี้ก็มาร่วมนะครับกับทีมงานเทศบาลเมืองท่าบ่อของเรานะครับท่านมนูนดีสีนะครับผม
จากที่เห็นเคลื่อนมาอยู่นะครับขบวนอยู่บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นขบวนบั้งไฟเสี่ยง นะครับหลังจากที่เราทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วเราก็จะมีการจุดบั้งไฟเสี่ยง นะครับจำนวนสองบั้ง แล้วก็บั้งไฟตะไล นะครับ ก็จะได้ดู เราก็จะมีพราหมณ์นะครับได้พยากรณ์ว่า บั้งไฟจุดขึ้นไปแล้วเป็นอย่างไร นะครับในปีนี้ของพี่น้องชาวอำเภอท่าบ่อของเรา นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับขบวนลำบวงสรวงปู่บัวคำนะครับของพี่น้องชุมชนนาดาว นะครับ ค่อยค่อยเคลื่อนนะครับเข้าสู่ นะครับที่ว่าการอำเภอ นะครับหลังจากนั้นเราก็ที่นำเรียนไปแล้วนะครับเราก็จะไปตั้งขบวนอีกหนึ่งครั้งนะครับที่บริเวณชุมชนนาดาว นะครับ บั้งไฟเสี่ยงนี่ก็น่าจะเป็นขนาด หกสิบ ถึงแปดสิบเซน นะครับก็ประมาณขนาดนี้ นะครับถ้าดูตามสายตา
บั้งไฟนิ้วครึ่งนะครับผม
นะครับ นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับเข้าร่วมในขบวน นะครับแห่ นะครับ บวงสรวงปู่บัวคำของเราในปีนี้นะครับ อย่างที่นำเรียนไปครับปีนี้เป็น ปีแรกนะครับที่เราได้จัดงานประเพณีขึ้นมานะครับในการรำถวาย นะครับปู่บัวคำ นะครับ ก็ ปีหน้านะครับที่ได้ผู้บริหารเข้ามานะครับผม ก็ไม่ใช่แค่ชุมชนเดียว นะครับ ก็เป็นทั้งหมดสิบเก้าชุมชนนะครับในเขตเทศบาลเมืองท่าบ่อของเรา นะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับส่งตัวแทนนะครับเข้ามาเป็น
นะครับก็เป็นชมรมบาสโลปนะครับสามวัย โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับที่กำลังจะรำอยู่นี้นะครับ
สามัคคีคือพลังนั่นแหละครับนี่คือชุมชน นะครับที่เข้า ร่วมการแสดงนะครับทั้งหมดสิบเก้าชุมชนอย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับ
นะครับก็เป็นชมรมบาสโลปนะครับสามวัย โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับที่กำลังจะรำอยู่นี้นะครับ
สามัคคีคือพลังนั่นแหละครับนี่คือชุมชน นะครับที่เข้า ร่วมการแสดงนะครับทั้งหมดสิบเก้าชุมชนอย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับนะครับ
พอได้ความพอใจเป็นแสนเป็นล้าน พอได้มาได้พักพอใจ แม่นละผู้ใดมาเบาตัวนา เสียงคนซาละไปหอดพระองค์ เสียงผสมเสียงนางไทย สิยกให้เป็นหญิงเทวี บุญไทยที่บอกไปเสียงขึ้น เสียงเบาเพื่อนละไปหอดแดนไกล เป็นลูกไผ่เสียงเขานี้ บุญแต่กี้บ่ได้ถึงการ ความประตันมาแดนเพียงมัน เบาดังดังอยากได้ไฟหลอน น้ำอ่อนซ้อนจน
ขบวนฟ้อนรำขบวนแรกที่เคลื่อนผ่านไปแล้วนะครับก็ขออนุญาตหยุดนะครับ ทางเทศบาลเมืองท่าบ่อเราก็จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน นะครับสสเอกนัทนะครับได้ร่วมบันทึกภาพถ่ายกับ นางรำของเรานะครับพร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นะครับท่านวุฒิชัยช่างเหล็กนะครับได้
ตั้งใจสู่เฮ็ดบั้งไฟหลอน น้ำขับนอในใจอยากได้
ท่านว่าที่นายกเทศมนตรีเมืองท่าบ่อนะครับท่านอมรวิทย์เปียผ่องนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ท่านว่าที่สมาชิกเทศบาลเมืองท่าบ่อทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดในการเอ่ยนามก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับผม อ่านี่คือชมหน้านะครับของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าบ่อ นะครับอ่า ว่าที่ นะครับในการบริหารบ้านเมืองของเรานะครับขออนุญาตเสียงตบมือให้กับ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าบ่อท่านสสเอกนัทเอ็นรอดท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นชมรมมาสโลปนะครับของอำเภอท่าบ่อ ของเราก็นำทีมโดยท่านผู้จัดการ สบายดีรีสอร์ทนะครับอ่า ก็ยังสวยเหมือนเดิม สวยไม่ส่าง นะครับอากาศร้อนๆนะครับ ทางเทศบาลเมืองท่าบ่ออากาศค่อนข้างร้อนหน่อยหนึ่งนะครับในวันนี้
ลงหนึ่งสองสาม ครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับร่วมถ่ายภาพ คณะ ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายท่านสสอินทนาอินรอด ท่านนายกใหม่ป้ายแดงท่านอมรวิทย์เปียพองครับพร้อมด้วยท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายท่านเอกรัตน์อินรอดนะครับวันนี้ท่านวุฒิไกรช่างเหล็กท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยคุณนายนะครับท่านก็ร่วมในขบวนแห่อยู่นะครับตอนนี้ท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายก็มาร่วมหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตหนึ่งครับท่านอาทิตย์โยคินสจเต้ย เขตสองท่านจิราพรคลังชำนาญสจภพนะครับเขตสาม โฆษกธีรพงษ์เวียสมภารสจพงษ์นะครับเขตห้าท่านอัธชัยโคจปลูกก็มาร่วมนะครับในวันนี้ทางคณะท่านผู้บริหารนะครับ เทศบาลเมืองท่าบ่อจัดยิ่งใหญ่ครับปีนี้เท่านี้ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ ท่านนายกใหญ่สมชื่อครับใหญ่แน่นอน ขอขอบพระคุณท่านนายกอมรวิทย์เปียผ่องครับ พร้อมคณะทีมงานท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อครับ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ ขนาดวันนี้บนบ้านเดียสจบ้านเดียยังมาท่าบ่อนะครับจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับขอขอบพระคุณมากๆท่านสทนิ้งก็สุดยอดครับสุดยอด ในการควบคุมดูแล ขอขอบพระคุณนะครับท่านสจโพตาครับท่านสจ สาธินีสมตาลก็มาร่วมด้วยนะครับแต่งกายด้วยชุด ชุดอย่างชุดพื้นถิ่นนะครับขอบคุณมาก คณะกำลังจะผ่าน ประรำพิธีท่านประธานในพิธีนะครับท่านสสอินทนาธิรอดเรา ก็ เป็นคณะโปงรางสีหัวน้อยครับสวดๆนะพี่น้อง ขอขอบพระคุณมากนะครับนี่คือเป็นเกียรติยศภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอำเภอท่าบ่อครับที่ส่งเข้าประกวดระดับประเทศ ระดับรางวัลพระราชทานก็ผ่านมาแล้วครับตอนนี้ให้ท่านได้ ชมและเชียร์ครับเป็นกำลังใจให้ ขอบพระคุณท่านนายดาบนะครับ ยิ้มหน่อยนายดาบยิ้มหน่อย เอ้าเอ้า ขอบคุณพี่น้องชาวเทศบาลเมืองท่าบ่อพี่น้องตำบลน้ำบงพี่น้อง ในเขตอำเภอท่าบ่อทุกหมู่บ้านครับ อย่าลืมนะครับในปีนี้เท่านี้ปีหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้ครับท่าน ครับก็ ขอบคุณมากครับน้องๆนักเรียนจากโรงเรียน เทศบาลเมืองท่าบ่อครับขอขอบพระคุณ ท่านผู้ฝึกซ้อมนะครับท่านผู้อำนวยการ ท่าน เกษดาพร วงก่อนะครับท่านผู้อำนวย คุณครู พร้อมด้วยคุณนายท่านนายกนะครับ ขอบพระคุณผาแดงนางไหลนะครับ เออถือดีๆนะคล่องเด้อ
เออ มาเนี่ยมาบักสามด้วย อ่า
มาบักสามครับมิสแกรนด์หนองคายสวดๆให้
สวดสว
นางไงเลยพี่น้องโอ้ยิ้มงามยิ้มงามครับ
ด ขบวนหาบเงินหาบคำ
หาบเงินหาบทำมาแล้วครับ
เอ้ย หนักหลาย
หนักบอหนักบอ
มันหนักข้างล่างหรือมันหนักข้างเทิง
ขอบพระคุณนะครับวันนี้ท่านสสท่านเห็นรอยยิ้มท่านสสนะครับพี่น้องจังหวัดหนองคายต้องยิ่งใหญ่ครับผมโดยเฉพาะอำเภอท่าบ่อครับสมชื่อท่านนายกใหญ่อมรวิทย์เปียพอง
ครับผม ครับผม ต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนสำหรับงานประเพณี
ครับผม ขอบพระคุณ ท่าน อ่าเขาเรียกว่าอย่างไรครับ
อะไร
พอพามบอก
มา
แลก แลกคันไห ขอบพระคุณทุกภาคส่วนครับทุกหน่วยงาน ที่สร้างสีสันให้กับอำเภอท่าบ่อเรานะครับ
มาแล้วนะครับสำหรับ นางหาบของเรานะครับ โอ้โหนี่ใหญ่มากเลย
ครับหาบแรกคือหาบสากครับ
หาบสาก เออ เออแน่นอนแน่นอน ออกมาก็ นางสาวลำเพลินกับนางสาวลำแพนวันนี้มาร่วมขบวนแห่ด้วย
โปรลิฟ โปรลิฟสั่งจังสั่งสั่งมาจาก แอล เอ นะครับ
โอ้ยอันไหนมันคือพวกคือโพดแค่บักโพบักแตงแห่
สวดสวดนะครับพี่น้อง
น้องเอ้ยน้องเคยอมเคยเล่น
ขอบพระคุณมากครับผม
น้องเอ้ยน้องเคยอมเคยเล่นเคยที่เป็นเด็กน้อยแบบว่า ถ้าคือพูดแต่อีหละลูกหล่าโอ้ยอ่อนซ่อนแต่อีแม่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ใครอยากโดนตำรวจจับต้องผ่าไฟแดงนะครับ
น้องบัวแม่ของเรานะครับก็มาด้วยนะไม่สบายแต่ยังมาด้วยโอ้โห
โอ้โหมาด้วย
อาวุธ สาวประเภทแปดของเรา
สนับสนุนให้การสนับสนุนโดยร้านยำ
บัวแม่
ว่าแม่ ขอบคุณมากสวดๆครับ
ร้านอาหารที่อร่อยอร่อยในอำเภอท่าบ่อของเรา
ครับจีนจานครับจีนจาน
ยำบัวแม่
ง่วงเหงาหานอนแวะได้ ร้านยำบัวแม่ครับพี่น้อง
อำเภอท่าบ่อของเราจะกลับมายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมด้วยร้านดอกไม้อารยาเสื้อเสื้อพี่น้องให้การสนับสนุนครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสสเอกนัฏอินรอด
ครับผมใช่ครับท่านสสเอกนัฏ
นะครับ
อินรอดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสามขวัญใจพี่น้องชาวอำเภอท่าบ่อ
ยิ้ม
สังคมเชียงใหม่
ยิ้มเป้ยเป้
ยิ้มไม่หุบครับท่านสสเราสวัสดีพี่น้อง
ย
ครับในโอกาสนี้ท่านสสนธิวาสให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณี ครับตัวแทนรับมอบครับถ่ายภาพเลยครับถ่ายภาพหน่อย ครับรับมอบใหม่เนาะ
รับมอบไปแล้วนะครับ
ขอบพระคุณมากๆครับ
โอ้อันนี้ผัดนี่ยังเนี่ย ให้เห็นแต่ผัดจังโก้เว้ย อันนี้มันผัดนี่ยังวะ ฮะ
เอ้าเอ้า
ผัดสากผัดสาก โอ้ยคักหลาย
เงี้ยแล้วหัวเชโป้เงี้ยแล้ว เอ้า มวนพี่น้องมวนวันนี้ พี่น้องชาวอำเภอท่าบ่อครับทุกพื้นที่ทุกชุมทุกหมู่บ้านทุกชุมชนครับ ให้การสนับสนุน การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีบุญบั้งไฟบุญเดือนหกของพี่น้อง
ปีต่อไป ปีต่อไปได้รับทราบข่าวว่าทางเทศบาล
เป็นทีมงาน
ยินดีกับนายกเทศบาลเมืองท่าบ่อด้วยนะคะ ได้ยินไปไกลฮอดเมืองยโสเด้อ ออกมาจาก เป็นตาฝาดของเทวดา โสตุมาใส่คุณ วันนี้สิไปเอาพอเมืองเขามาก่อนเด้อ
สาวบ้านเพื่อนผู้สาวบ้านตู สาวบ้านตูเขาดูลีลา สาวบ้านตูเขาหนึ่งทอดไข่ จอยลง
ท่านประหลัดเทศบาลทุกท่านนะคะ